โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานนอกสถานที่ไปอีกหนึ่งลำนะครับ อ่า วันนี้เป็นคิวของเรียกว่า อ่ารถที่อยู่ในกระแสกันชั่วโมงนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับโฉมโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพื่อนครับ สีใหม่ลายใหม่สดใส แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนี่ฮะ อ่า อันนี้สีสีแดงเขาเนี่ยตัวจริงจะสวยมากนะเพื่อนนะนี่ฮะ ตัวของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยที่เห็นมาแต่ไกล แล้วก็ถือว่าเป็นไอเทมที่หลายๆคนเรียกว่าตัดสินใจซื้อเพราะ นี่ฮะโช้คหน้า upside down นี่ เท่ๆเลย แบบนี้ครับ อ่าในส่วนของอ่า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกสั่งจัดชุดปี๊บอลูมิเนียมคุณภาพนะครับจาก KAPPA ITALY นะครับพร้อมชุด rack นะ ถาดตรงรุ่นของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เขาเลย นี่ตัว rack เป็น rack Heavy Duty นะครับนี่ฮะ rack Heavy Duty rack พวกนี้เราเรียกว่าเป็น rack Heavy Duty ขายาวนะเพื่อนนะนี่ฮะมาพร้อมชุดติดตั้งของเขาแล้วก็จุดสำคัญของเขาก็คือเจ้า rack ตัวนี้นะครับเขาจะให้เป็นเป็นลักษณะเป็นยางนะครับเป็นยางซิลิโคนนะครับแบบนี้มาให้เพื่อปิดในช่วงรูที่เรียกว่ามันมี gap อ่าทำมาเนี้ยบและสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ อ่าชุดยึดเป็นชุดอะแดปเตอร์นะอ่าต้องใส่แทนกับตัวมือจับกันตกเดิมนะครับต้องเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ใส่ตัวนี้วางเข้าไปที่อ่าที่ที่ตำแหน่งเดิมของเขานะครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับ เพื่อนๆที่สั่งซื้อกันไปแล้วไปติดตั้งกันเองนะครับไม่ต้องกังวลว่าเวลาที่เราไม่มีมือจับหรือไม่มีการตกเนี่ยเราจะสามารถยกรถได้ปกติเหมือนเดิมไหมหรือจะตั้งรถจะจับรถกันยังไงนะครับเพราะตัวขาที่เป็นขาตัวนี้มาเนี่ยนะครับตำแหน่งของเขาเนี่ยสามารถที่จะจับบริเวณนี้ได้เลยนะครับหรือจะจับบริเวณนี้ก็ได้นี่ฮะ นะแล้วมันเป็นมันเป็นเหล็กงานนอกนะครับของ KAPPA ITALY เขาเลยตรงรุ่นแท้ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะแข็งแรงและก็สามารถที่จะรับหนักได้ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะสั่ง rack ท้ายสำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ไปติดปี๊บอลูมิเนียมนะครับเราก็แนะนำเลยมากๆว่าจำเป็นต้องใช้ rack แบบ Heavy Duty แบบนี้ นี่ดูเต็มๆนะครับ สำหรับตัวปี๊บนะครับเป็นปี๊บ KAPPA ITALY ขนาดความจุของเขาก็คือ KAPPA อ่าสี่สิบสอง ลิตรนะครับรหัสของเขาก็คือ KAPPA K-VENTURE เค วี อี สี่สอง นี่ฮะ ทรงจะประมาณนี้เลยนะครับในมิติของเขาเนี่ยเจ้า เค วี อี สี่สอง ความจุ สี่สิบสอง ลิตรเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของความกว้างสามารถมุดแล้วก็ขี่ได้แบบปกติเลย นี่ฮะ ไม่เกินแฮนด์ไม่เกินประกับ ขี่มุดได้ปกติเลย ฟังก์ชันการทำงานของเขาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับเป็นระบบ Monokey อ่ะกล้องกล้องเป็นระบบ Monokey นะ กุญแจจะให้มาสองดอก นะครับเป็นกุญแจแบบเซาะร่องของ KAPPA ITALY เขาเลยนะครับใช้ดอกเดียวนะครับและอีกดอกหนึ่งเก็บไว้เป็น spare ปลดล็อกครับ แล้วก็ถ้าเปิดฝาใช้สลักบน ถ้าจะถอดปี๊บใช้สลักล่างอ่าเปิดฝาครับปุ๊บถอดสลักบน เก็บ นะครับ แล้วก็เปิดฝาได้เลย อันนี้คือตัวอ่าภายในของเขานะครับ ของ Kappa Italy เขาจะเป็นงานแบบสเตนเลสอ่าเป็นงานอลูมิเนียมแบบนี้มาให้เลย ปิดมุมมาให้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีสายรั้งสองข้าง ทั้งซ้ายและขวา นะครับ ตัว body ของเขานี่ครับ อ่าตัว body ของเขาอ่าดูข้างในเข้ามาดูข้างในนิดนึง นี่ฮะ ตัว body ของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ภายในนะครับ ที่เพื่อนๆถามกันมาว่ามันไม่มี inner ให้เหมือนกับอ่าหลายๆยี่ห้อ โดยเฉพาะ Panther หรอนะครับ ตัวงานอิตาลีไม่ว่าจะเป็น Kappa Italy หรือ Givi อิตาลีเนี่ย inner จะยังไม่มีมาให้นะครับ แต่จะมีแผ่นรองการกระแทกแบบนี้มาให้ นี่ฮะ เป็นของแท้จาก Kappa เขาเลยนะครับ ให้มาแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบยาง บริเวณนี้กันน้ำอย่างดีนะครับ เวลาถอดนะครับ ดึงสลักตรงนี้ครับ อ่าดูอีกครั้งนะ ดึงสลักตรงนี้นะครับ ยกขึ้นครับ แล้วก็ถอยหลังแบบนี้ นะครับ สามารถที่จะจับบริเวณนี้ได้เลย นะครับ จับบริเวณนี้ได้ ตัวปี๊บ เมื่อถอดออกมาแล้ว ถาดตัวนี้ชุดถาดตัวนี้เป็นถาดระบบ Monokey สามารถที่จะใส่กับ กล่องพลาสติกของ Kappa ที่เป็น Kappa อิตาลีอิตาลีสเปคที่เป็นระบบ Monokey ใส่ได้หลายรุ่นมากๆเลยนะครับนี่ฮะ ถาดเวลาที่เราขี่แบบรถเปล่าๆไม่มีปี๊บไม่มีกล่องนะครับ ก็จะดูหล่อๆแบบนี้ อ่า เวลาใส่นะครับง่ายๆเลย quick lock นี่ครับ ใส่ที่ตัวสลักล็อกตัวนี้ก่อนนี่ฮะ นะครับ แล้วกด ปึ๊บกดลงแค่นี้แล้วล็อกเลยครับอ่าดูด้านนี้ครับ นี่ครับแล้วล็อกเลย ปิดมีสลักนะครับชุดปิดกันน้ำมาให้แบบนี้นั่นเองนะโอเคสำหรับชุดนี้นะครับสนนราคานะมีตัวปี๊บ ตัวถาด rack Heavy duty นะครับที่ใช้แทนกันตกเดิมสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ของฝันสวัสดีครับนะสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ของฝันมาด้วยอ่าโอเคครับสวัสดีครับ